โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้สคริปต์ Vector Hub นะ เป็นสคริปต์ฟาร์มแคนดี้นะ แล้วก็ไปเอาสคริปต์มาจาก Discord ถ้าใครยังไม่รู้วิธีเอาเดี๋ยวสอนท้ายคลิปนะ เรารันแล้วแล้วเราก็รอแป๊บนึงฟังก์ชันที่แนะนำก็จะมีสองฟังก์ชันนี้ Auto Farm Candy แล้วก็วันที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง วันที่จะเริ่มใหม่อีกครั้งคืออะไร ก็คือสมมติว่าถึงวันที่สี่แล้ว ตัวตัวของเราเนี่ยก็จะตายแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่ ถามว่ามีประโยชน์ตรงไหน มันมีประโยชน์ตรงที่ถ้าเกิดว่าเทียนใน map เนี่ยเทียนอันนี้ใน map คือท้ายๆเกมเนี่ยมันจะหายากขึ้น ซึ่งเราต้องรีเซิร์ฟเข้าเกมใหม่ทำใหม่ มันก็จะหาง่ายขึ้นกว่าเดิมผมคิดว่ามันฟาร์มเร็วขึ้นนะ ก็เลยเพิ่มขึ้นมา ส่วนวันที่แนะนำก็จะเป็นวันที่สี่ครับสักสี่วันกำลังดี อันนี้ก็ทำกองไฟเสร็จแล้วกำลังหาเทียน Finding Candle ส่วนสคริปต์นี้เราไม่ต้องเอาไฟล์ของ ซี เอฟ เนี่ยไปใส่ตัวรันเลย คือผมทำให้สคริปต์มันรันเองอัตโนมัติ จะได้ไม่ยุ่งยากครับ เดี๋ยวจะเปิดฟาร์มให้ดูสักพักหนึ่งระหว่างฟาร์มเดี๋ยวจะพามาดูสคริปต์ต่างๆนะครับสคริปต์ก็จะมีดึงของอะไรทั่วไปเลย เล่นมินิเกมเก็บเพชรให้ เก็บเพชรนี่ก็คือตอนอัปเดตปาร์ตี้ก็จะสามารถเก็บได้นะ ตอนแบบปกติก็เก็บได้แบบแบบปกติอันนี้ก็เก็บได้ อันนี้ก็มีฟาร์มดอกไม้ฟาร์มเหรียญฟาร์มกล่อง อันนี้เปิดกล่องทั้งหมดนะ คือจะเปิดกล่องให้ทั้งหมดเลยใน map อ่ะ อันนี้ก็เลือกอาหารที่จะกินนะ ส่วนตัวแนะนำว่ากินอาหารใดก็ได้นะเปิดฟังก์ชันนี้ก็ง่ายๆเลยความเร็วสูงสุดก็คือมันจะกินจนกว่าจะถึงเท่าไหร่ แล้วก็สิมก็จะประมาณนี้ก็จะเต็มพอดี อันนี้ก็คือจะเก็บ candy ให้เรานะไปเคาะประตู ตามปกติเลย ต่อมาก็จะเป็น อี เอส พี Player อี เอส พี ศัตรู อี เอส พี ของ อันนี้ก็เป็นฟาร์มต้นไม้ ฆ่าศัตรูครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเลือกไอเทมที่จะดึงได้ ที่เมื่อกี้มันอยู่นี่นะครับ ก็คือตัวเราอะโดนสาปเป็นกบ มันก็เลยวาร์ปไม่ได้ ต้องรอก่อน เสร็จแล้วมันก็จะตามปกติเลย ถ้าเอาง่ายก็คือดันเสร็จแล้วก็ปล่อยจอยครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก อันนี้ก็ จะมีดึงของทั่วไปเลย ดึงพวกอาทิไปปลูกเข้าไป แล้วก็ดึงไปที่ Biofuel teleport ไปหาไอเทมที่เลือก นี่ก็จะเติมไฟอัตโนมัติครับ นี่เก็บของทั่วไป นี่เป็นสำรวจ map สำรวจ map ก็คือเหมือนแบบนี้เลยครับ จะเป็นการสำรวจไปเรื่อยๆเป็นวงกลม แล้วก็ขยายออกเรื่อยๆตัว game mode ถ้าเกิดว่าเลือดเราใกล้ตายแล้ว ก็จะว้าไปให้ ว้าไปที่ปลอดภัย เราเลือกได้เลยว่าจะเป็นแคมป์ไฟหรือ player position player position ก็คือมันจะขึ้นไปบนฟ้าเลยนะ หลังจากเราใกล้ตายแล้วมันจะบินขึ้นไปบนฟ้าเรื่อยๆเลย อันนี้ก็คือไปหาเด็ก ง่ายเลยครับเนี่ยก็จะไปหาเด็กให้ อันนี้ไปแคมป์ไฟตอนกลางคืนนี่ไปแคมป์ไฟปกติ อันนี้ดู player ครับ teleport ไปหาอะไรแบบนี้ นี่ก็ ที พี ไปสถานที่ต่างๆทั่วไปครับ แต่ว่าเราต้องเจอก่อนหลังจากเจอแล้วเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปครับ วิ่งเร็ว บิน กระโดดไม่จำกัด มันทะลุคลิก teleport อันนี้ก็เป็นเปิดความสว่างอะไรประมาณนี้ ผลการนี้ก็คือจะต้องอยู่หน้าล็อบบี้นะ ค่อยเจอ ค่อยมีขึ้นให้ครับ สมมติว่าถึงวันที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แค่นี้มันก็จะฟาร์มได้เรื่อยครับ แล้วแต่เราจะกำหนดเลยว่าวันที่ไหน แต่ผมแนะนำเป็นวันที่สี่ครับ สมมติว่าผมจะเอากำหนดแค่วันที่สองปึ๊บก็จะตายให้ ก็จะเริ่มใหม่เลย เสร็จแล้วก็รอมันเข้าเกมครับ แล้วก็ปล่อยจอเลย เดี๋ยวสคริปต์มันจะ run ให้เองครับ คือเราไม่ต้องเอาสคริปต์ไปใส่ตัว run เลย มันจะยุ่งยากครับ ผมทำอัปเดตให้มัน run ให้เองเลย นี่ครับ เสร็จแล้วปล่อยจอเลยแค่นี้ ถึงวันที่สี่หรือวันที่เรากำหนดอ่ะ มันจะวนให้เรื่อยๆเลย ส่วนวิธีการเอาสคริปต์นะครับ แล้วก็จะมาใต้คลิปเลย กดลิงก์ไหนก็ได้ครับสองลิงก์นี้เข้า Discord นะหลังจากเข้ามาแล้วแล้วก็จะมาอยู่ตรงหน้า Verify ครับผม กด Verify ไปเลย เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เราก็จะได้ยศมา เสร็จแล้วไปไหนก็คือไปตรงสมุดสีแดงครับ เขียนว่าสคริปต์แล้วก็มา แล้วก็ run เลย ส่วนในมือถือหลังจากกดก็มาแล้วนะ มันจะมีแบบว่า แบบนี้ครับผมนี่มันจะมีแบบนี้เลยครับของมือถือหลังจากกดเข้ามา ให้เราลบไปเลย ให้มันเหลือแค่แบบนี้ เพื่อที่เราจะได้ run ครับ เพื่อที่จะรันติดอะไรแบบนี้ ส่วนวิธี get key เราสามารถมาตรงช่องนี้ได้เลย มาตรงคลิก มาตรง get key กดไดเข้าไป นี่นะครับ ก็จะดูได้เลย มีลิงก์มาไทยรุนแลบเบอร์ยิง ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเอาง่ายๆก็เหมือน get key ตัวรันเลย ง่ายเลย ส่วนลิงก์มาไทยเนี่ย มันจะได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน นี่เลย ลิงก์มาไทยเนี่ย จะได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง สามารถจะแตกคีย์ได้ ก็คือ get key ทับกันเรื่อยๆได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงครับผม ส่วน working ก็จะได้สิบหกชั่วโมง get key ทับกันได้แปดสิบชั่วโมง root lab เนี่ยได้แปดชั่วโมง ทับกันได้สี่สิบชั่วโมง อะไรประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ หรือถ้าเกิดว่าเจอบั๊กก็เข้ามาแจ้งใน Discord ได้เลย ช่องนี้ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าเจอบั๊กอะไรบ้าง แล้วก็มีคนมาขอวิธีหา get key นะครับก็จะส่งมาตรงนี้ไปให้เขาดู ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็เข้ามาเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ